ขึ้นเลยป่ะ
อืม
บอกขึ้นเลยป่ะ พี่พี่ไปหรือเปล่า ไปใช่ป่ะ
อันนี้เป็นรถที่เขาตลาดน้ำขวัญเรียมเขาเตรียมเอาไว้บริการเรานะ เออเป็น รถสามล้อเครื่อง นะครับเนี่ย เนี่ยจะเห็นไหมเทียบเลยเราจะคอย
เอาไปคันอื่นป่ะ รอโบก
อันนี้คือเขาให้เปลี่ยนรถ พอดีคันนั้นเขาโบกรถอยู่ เปิดแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ อ่ะเรามาถึงที่ที่ไหนนะครับ นี่ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดน้ำขวัญเรียม นี่ตลาดน้ำขวัญเรียม อืมเดี๋ยวจะพาไป ไปเที่ยว นะ ไปดูบรรยากาศของตลาดกัน เนี่ย เออแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เอ๊ะทำไมมีน้อยๆจังหรือว่าอันนี้แค่ฝั่งนี้ อ๋อเขาต้องเดินไปอีกต้องเดินเข้าไปเลี้ยวเลี้ยวข้างหน้านี่อีก หรือไม่ก็ข้ามสะพานไปฝั่งนู้น แค่แค่ตรงนี้ก็สวยแล้วนะเนี่ย ถ่ายรูปสวยนะ อืม เออ วันนี้ก็ จังหวะบังเอิญได้ GoPro ตัวใหม่มาด้วยนะเป็น GoPro เก้า ก็เอามา เอามาลอง คลิปนี้เลยแล้วกัน นะครับ อ๋อมีตู้ เอ ที เอ็ม นะใครไม่มีตังเงินสดไม่ต้องกลัวมีที่กด อันนี้ผมอยู่ตรงหน้าวัด บางเพ็งบางเพ็งใต้ อ๋อ ซื้อแครอทเลี้ยงแพะ ยี่สิบบาท ตรงตีนสะพานก็จะเป็นพวกร้านก๋วยเตี๋ยวนะร้านก๋วยเตี๋ยว อืม อันนี้เป็นศาลขวัญเรียมนะครับ ศาลขวัญเรียม อ๋อตลาดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อืมก๋วยเตี๋ยวเรือปทุมนู่นอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหมฝั่งซ้ายนู่นก๋วยเตี๋ยวเรือปทุม โอ้ ใหญ่มากเลยอุ้ยมีเรือด้วย เอ้ยเรือนี่เรืออะไรอ่ะเรือท่องเที่ยวเหรอ อืม เอ้ยเรือพลังงานแสงอาทิตย์ด้วย เออน่านั่งว่ะไม่รู้เรืออะไรนะ แล้วเนี่ยอันนี้คือวัดนะวัดบางบางเพ็งวัดบางเพ็งสะพานที่ทำนี่เขาก็ทำเป็นเหมือนแบบ ซี่โครงเรือนะ เออโครงเรือโครงเรือใหญ่อะ อันนี้เป็นร้านนั่งชิลนะครับ อันนี้ก็ บรรยากาศชิลๆสบายๆเออดีนะครับ แล้วก็ ทุกๆคนก็เริ่ม ผ่อนคลายแล้วนะไม่ ไม่ค่อยได้ใส่แมสกันแล้วนี่วัดบางเพ็งใต้ จอดรถที่วัดก็ได้นะครับ อืม ชิลๆนะวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เวลาประมาณเที่ยงห้าสิบ โอ้โหเขามีที่นั่งให้ มีที่ให้นั่งกิน นะอาจจะไม่เยอะแต่ก็ก็ถือว่าสะดวกสบายนะ นี่ร้านขนมไทย เนี่ยร้านขนมไทย โหมีไข่ด้วย ผมชอบเลย เดี๋ยวเราเดินชมก่อนยังไม่ได้ซื้อ เนี่ยมีโต๊ะอย่างเงี้ย เรา ซื้อแล้วก็มานั่งกินได้ นี่ขนมเค้กก็มี อืม น้ำน้ำแบบลม เนี่ยเป็นโต๊ะนั่งอย่างดีเลยโต๊ะเหล็กนั่งอย่างดีนั่งชม ชมวิววัด วิวเรือ เออแต่เรือเมื่อกี้ผมอยากรู้จริงๆว่านั่งจากไหนไปไหน ปลาเรือเมื่อกี้นั่งจากไหนไปไหนอยากรู้จังเลย
อ้าวเคยมาไม่ใช่เหรอ
เคยมานานแล้วตอนที่ปั่นจักรยานไง
มันไม่ได้เป็นแบบนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่เยอะเท่านี้อ่ะ อืม สีสันหลากหลาย เยอะแยะไปหมด อันนี้พวกผลไม้ดองนะผลไม้ดองอันนี้
แต่ว่าหนูจะตักให้ใหม่แถมให้อีกเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยร้อยสามสิบ
นี่ผลไม้ดอง
อันนี้ร้อย ร้อยยี่สิบมะขามเอาไหมลูก
อันนี้ผลไม้ ทั่วไป ดูน้ำพริก
ฮะ
อันนี้เป็นครัวนายน้อยนะครับน้ำพริก
เป็นไตปลาครับ
น้ำพริกกุ้งเสียบน้ำพริกกุ้งกรอบ ปลาดุกฟูคั่วกลิ้งปลาดุกฟูผัดขิง
ครับ
อันนี้คั่วกลิ้งนะครึ่งโลสองร้อยนะครับอยู่ได้สามวันถ้าไม่แช่ตู้เย็น
กระปุกเล็กเท่าไหร่คะ
ถ้าแช่ตู้เย็นก็เป็นเดือน
แปดสิบบาทครับ
อ่ากระปุกเล็กแปดสิบ
กลางอ่ะ
อันนี้หนึ่งร้อย
อ่า
หนึ่งร้อย
เล็กแปดสิบกลางหนึ่งร้อยนะ
ใหญ่สองร้อย
ใหญ่สองร้อย ใหญ่สองร้อย
เตือนก็หน่อยทีที่นี่ก็ควรจะขายมั่งเพราะมีคนกิน
อันนี้ร้อยหนึ่ง
ขอชิมอันนี้ได้ไหม
ไม่มีที่จะซื้อกิน
ให้ชิมได้ด้วยอ่า
ไม่ไม่เคยกินน้ำพริกอ่ะเป็นไง
อ๋อกุ้งสดน้ำพริกกุ้งสด
หกสิบบาทครับ ใหญ่ร้อยห้าสิบครับไซส์ใหญ่
เป็นไงบ้าง
หกหกสิบบาท
เป็นไง
อืมกินไม่เป็นอ่ะ
เหรอ
อืม
ไม่เป็นเอาที่เป็นเป็นดีกว่าจะได้ไม่เสียของ
อืม
โอเคเราช้อปปิ้งต่อครับ อันนี้หมู
บาร์บีคิวย่างร้อนๆแล้วใส่จาน
บาร์บีคิว โต๊ะเขามีโต๊ะตรงนู้นไง เป็นโต๊ะตรงนู้นไงซื้อแล้วไปนั่งเอา เอ้ยแต่ข้างในเรายังไปไม่สุดเลยนะข้างในตรงนั้นหรือว่าไม่มีอะไรวะ
เออไปป่ะ
ตัวที่ซื้อวันนั้นยังไม่หาไม่เจอเลยที่จะไปให้แม่
ก็อยู่ตรงปลายเตียงไงปลาอุตส่าห์วางไว้ให้แล้ว
เอาเหรอ
เออหนูถือไปให้โซฟา
เฮ้ยแต่นี้เอ้ยลายเท่ดีอะ ตัวอะไรวะขาสั้น
ก็มีแล้วไม่ใช่เหรอไม่เห็น
แต่อันนี้มันขายาวไงใหญ่ยาวไง เออไอตัวบนที่สองอะน่ารักดี ตัวบนอะขวาจากจากขวา อันนี้ก็จะเป็นของใช้นะ อืม ตลาดที่นี่มันจะไม่ได้เป็นร้านแบบว่าให้นั่งกินนะก็จะมีแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวแหละก๋วยเตี๋ยวเรือแหละ นี่หมวกอืม แล้วก็กระเป๋านะมือหนึ่งมือสอง อืม มันจะเป็นแบบแนวแนวนั้นน่ะไม่ไม่ได้ ไม่ได้มี ไม่มีที่นั่งนะ เออแต่ว่าเราสามารถซื้อแล้วก็ ไปนั่งโต๊ะเหล็กได้ นอกจากว่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวฝั่งนู้นก๋วยเตี๋ยวจะมีละมีเก้าอี้ให้นั่ง ไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละยี่สิบบาทจ้า
อ๋อนี่นี่นี่อ๋อปั๊บเขาเอานี้
อย่างละไม้ใช่ไหมคะ
อ๋อโอเคโอเคถูกแล้วถูกแล้วผมนึกว่าสั่งผิด อย่างเลยมีใส่ไส้กรอกมีใส่ปูอัดนี่ข้าวกล่องก็มีเห็นป่ะ นี่ข้าวกล่องก็มี ข้าวกล่องกล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องละหกสิบบาทจ้า
โอ้กล่องหกสิบบาทก็ไม่แพงเลยนะมีชะอมด้วย
ถ้าเป็นขนมไทยกล่องละสี่สิบบาท
ขนมไทยสี่สิบบาท ไปลุย
ขอบคุณนะคะ
อันนี้เป็นเรือท่องเที่ยวนะครับ ไม่มีรอบไม่มีเวลานะครบสิบสี่คนแล้วออกเลยคนละสิบคนละสี่สิบบาท นั่งไปถึงมีนบุรีนะแล้วก็กลับสามารถ ซื้ออาหารเครื่องดื่มอาหารคนอาหารปลาเข้ามานั่งในเรือได้ ได้เลยนะครับ ครบสิบสี่คนแล้วออกเลยนะครับ แต่เราไม่ไปละ ตอนแรกเราคิดว่าเป็นเรือแบบแบบแบบนั้นอ่ะมันสวยดี ถ้าเป็น อันนี้มันไม่มีคนอ่ะ เราคงนั่งนั่งรออีกนานก็เลยตัดสินใจแล้วเราจะข้ามไปฝั่งนู้นไปกินกลับไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ ดีกว่านะครับ อืม นี่ครับมีลิฟต์ด้วยนะลิฟต์บริการฟรีสำหรับผู้สูงวัยสตรีมีครรภ์คนพิการ อืม เออเจ๋งว่ะ เขาใส่ใจนะใส่ใจ อืมเนี่ยสำหรับคนผู้สูงวัยหรือคนไม่สะดวกแล้วก็คนพิการ ที่สำคัญคือฟรีด้วย เออ อืมสำหรับ เพื่อนๆ ที่จะพาพ่อแม่มาก็ได้เลยนะเนี่ยนั่งลิฟต์ขึ้นลิฟต์ได้เลยไม่ต้องเดินบันได เออเขาเข้าใจนะใส่ใจนะ ไปเดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่านะครับ ร้านแรกเป็นร้านข้าวขาหมูก๋วยจั๊บน้ำใสน้ำข้น เย็นตาโฟอาหารตามสั่งสุกี้แล้วก็คั่วไก่สุกี้ เอาร้านไหน เข้าไปนั่งในเรือไหม มีสุกี้ทะเลป่ะครับ
ตอนนี้มีไก่อย่างเดียวค่ะ
มีไก่อย่างเดียวโอเคเอาสุกี้แห้งไก่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ของหมด เออหมูกรอบอะไรไม่มีเลย
อ๋อ
ไม่มีมีไก่
แล้วข้าวผัดข้าวผัดปูก็ไม่มีใช่ไหม
มีข้าวปูมี
อ๋อข้าวผัดปูมีงั้นงั้นผมเปลี่ยนเป็นข้าวผัดปูเพิ่มไข่ดาวใบหนึ่งไข่ดาวเอาสุกเกรียมนะ อืมอันนี้ขอเข้าไปชมในเรือหน่อยนะ
ค่อยๆเดินนะ
อ๋อมันมัน
มันพัง
มันผุใช่ไหมไม่เอาแค่ตรงนี้แหละ
ไม่มันพังค่อยๆเดิน ไม่ได้เลย
โอเค นี่อ๋อ
เพราะว่าเขาไม่ได้
พื้นพื้นมันผุหมดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะน้ำมันท่วมมันเก่าแก่แล้วอ่ะ
คือไม่ไม่ได้ไม่ได้ให้นั่งกินแล้วไม่เหมือนลำนู้นใช่ไหม
ไม่แล้วจ้ะ ไม่เหมือนกันหมดไม่ให้นางแล้วค่ะ
อ๋อไม่ได้ให้นั่งแล้วแค่ชมเฉยๆอ๋อ
ลงชมก็ไม่ได้บางเรือก็ไม่ให้ลง
อืมเอาแค่นี้พอแหละเพราะว่าดูแล้วเนี่ยโครงมันโครงมันผุหมดแล้ว
ใช่ใช่ มันไม่ค่อยแข็งแรง
อืม ข้าวผัดปูไข่ดาวเพิ่มใบหนึ่ง
ไอ้สุกี้แมวแล้วเนาะ
ใช่ผมผมผมไม่เอาสุกี้แล้วเอาข้าวผัดแทน อ๋อตรงนี้มีพัดลม เอาดู อืม ไข่นกกระทา ข้างบนมี ปูอัด อืมนั่นแหละผงหรือผงหรือห่าน ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับ อ่าตลาดน้ำอื่นๆอ่ะอันนี้ที่นี่อาจจะดูเล็กร้านค้าอาจจะน้อย ปู ปู ปูปูแต่ว่าอร่อย นะต้องบีบมะนาว โอ้ข้าวเยอะเนี่ยหกสิบบาท ได้เยอะมากข้าว ข้าวเยอะ
เราคือเขาตาย
มาละคำแรก อืม หอมเนาะ ผัดแห้งดีด้วย หอมเลย มีเต่าด้วยนะ ตัวโคตรใหญ่อ่ะ ดูดิ ตัวใหญ่มาก มะเฟืองปะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ลิฟต์ไม่ได้มีบริการจุดเดียวนะ ตรงเนี้ยตรงบริเวณโซนร้านค้าเนี่ย ก็มีบริการให้ขึ้นไปชั้นบนเหมือนกันนะลิฟต์มันไม่ได้พาไปไกลหรอกก็คือพาไปชั้นสองนี่แหละแต่ว่า คือเขาใส่ใจไงคือคนแก่ก็ไม่ต้องเดิน ขึ้นบันไดอะไรเงี้ย เออ อันนี้กรงอะไรวะ โอ้โหแต่เต่าแม่งตัวใหญ่จริงๆ อันนี้บ้านแบบเก่าๆแบบโบราณนะ เออเนี่ยสมัยก่อนตลาดรังสิตก็จะเป็นประตูแบบเนี้ย เออ เป็นบ้านห้องแถวอะไรเงี้ยละยุค เหมือนพวกประมาณสองพันห้าร้อย ปีสองพันห้าร้อย ร้านค้ายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เออคนก็ไม่เยอะด้วย เออ ใคร ผ่านไปผ่านมาก็ แวะมาเที่ยวกันเนาะ อ้าว ทำไมเต้นแล้วหยุดอ่ะ ต้องหยอดเหรียญเหรอ <laughs> เต้นแป๊บเดียวหยุดแล้วอ่ะ เฮ้ย อ๋อตั้งเป็นเวลา อันนี้ขายของเล่น มีวาดศิลปะ มีที่ยิงปืนด้วย
มันขนมจาก มันซื้อขนมจากไม่เอาฉันไม่เอาไอ้เกจะกินหรือเปล่า